สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์จ้านะคะ
สวัสดีครับ ครับผม ครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคย
ครับผม
บ่าวโจ้แล้วก็น้องเอิร์ธนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
เราจะมาทำการรีวิวสินค้าของคุณลูกค้านะคะ ที่ทำการซื้อจากทางร้านเราไป
ครับ ตอนนี้เป็นรุ่นไหนครับ
นะคะ
ตอนนี้เป็นรุ่นไหนเอ่ย
เป็น SK 135 ที่สำคัญเป็นตัว YY07
นะครับเป็นรุ่น
เป็นรุ่นใหม่
ใหม่
ที่ล่าสุดเลยที่ทางร้านเราสามารถนำเข้ามาได้
ใช่ครับ ก็คือ07 นั่นเองนะ
นะคะ
ถ้าเทียบเท่าบ้านเราเราก็จะเป็นรุ่น 10 นะครับ กับ SK 135 YY07
YY07 นะคะ
คันนี้จะเดินทางไปไหนครับ คันนี้เดินทางไปไหน
เชียงใหม่เจ้า
อ๋อ คันนี้จะเดินทางไปเชียงใหม่ คันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
นะคะ
พี่ดิวนะครับมากๆเลยนะครับ พร้อมกับคุณพ่อนะครับที่ได้มานะครับ เลือกซื้อรถจากบริษัทบรรณาแทรคเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ให้บริษัทบรรณาแทรคเตอร์ของเราได้รับใช้ณที่นี้ครับผม
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ตัวนี้จะส่งมาไหนเอ่ย
วันพรุ่งนี้แล้ววันที่
ครับ
25 เนาะ
25 อีกแล้วครับท่านนะครับคันนี้
นะคะ กับราคาค่าตัวคุณผู้ชมค่ะบอกแล้วบอกไปเลยว่าไม่แรง
ครับผม
นะคะ บางท่านเคยอาจจะแบบว่าเคยเห็นราคารุ่นนี้ตอนที่นำเข้ามาใหม่ๆก็ต้องมี
ครับ
2 ล้านต้นๆ
ครับผม
แต่คันนี้นะคะจบไปในราคา 1,600,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะสวดนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ YY07 ทางร้านยังมีอีกหลายคันนะคะ
ครับผม ครับ ครับ ใช่แล้ว
แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ สามารถมาดูได้ที่บางนาแทรคเตอร์
ครับคันนี้มีระบบผานดันครับ
นะคะ มีระบบใบมีดนะคะนี่
มีระบบใบมีดมีระบบผานดันให้ท่านนะครับ เอ้าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ กับ SK 135 YY07
ครับผม
นะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในราคา 1,600,000 บาทถ้วนนะครับ เราทำการเก็บสีนะครับ อันนี้ย้ำอีกทีครับ อันนี้คือเก็บสีนะครับ ตัวนี้เราเก็บสีช่วงล่าง แล้วก็หน้าอาร์มนะครับให้ แต่ตัวถังสีเดิมนะครับ ตัวถังนี้สีเดิม ฟิล์มติดตั้งให้ท่านใหม่นะครับล้างระบบแอร์นะครับ ของแถมมีไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งให้นะครับ ตะแกรงกระจกช่องวางเท้า แต่ถาดวางรองเท้าคุณลูกค้าไม่รับนะครับ เนื่องจากว่าใช้งานในที่แคบครับ ย้ายงานบ่อยนะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าไปใช้ในโซนเชียงใหม่ ถนนของเขาจะแคบๆหน่อยนะครับ ที่แน่ๆมีผานดันให้หรือว่าระบบใบมีดช่วงล่างนะครับ นี่ดูช่วงล่างสวยๆแน่นๆกับใบแท็ก 50 เซนนะครับ ตัวนี้ก้อนยางติดมาครับ
กับตัวรถเลยนะคะ
จากตัวรถเลยคุณลูกค้าบอกว่าให้ใส่แบบนี้ไป
ไม่ต้องเอาออกใช
นะครับ เดี๋ยว่จะไปเดินบนพื้นปูนแล้วก็ให้น้องเขาสึกไปตามกาลเวลาครับ เฟรมเสริมให้ท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ โรลเลอร์แล้วทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย carrier และที่พิเศษขึ้นมาครับคุณลูกค้าให้เราใส่นะครับการ์ดนะครับตัวนี้การ์ดเป็นของ
กาด
SK 140 อันนี้เราเบิกศูนย์มาให้ท่านเลยนะครับนี่สวยๆของแท้จากศูนย์นะครับ
น้ำมันตัวเดินเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยนะคะ
รถมันตัวเดิน เปลี่ยนถ่ายท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะสีเนี่ยคือสีเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมีการเก็บเป็นบางจุดอย่างเช่นช่วงล่าง
ด้านบนมีอะไรคะด้านบนมีอะไรคะ ครับ ใช่แล้ว ช่วงล่างเก็บให้
นะคะหน้าอาร์มบุ้งกีแต่เนี่ยคือเดิมๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ใสีเดิมนี่มาสวยมากเดิมๆจากญี่ปุ่น
ครับผม นี่
นะคะแบตเตอรี่เก่าหรือใหม่คะคุณโจ
อันนี้แบต้เตอรี่เก่าญี่ปุ่นมาเลยครับตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับอันนี้สวยๆนะครับอันนี้เป็นแบต135มาเลยนะครับนี่แบตดีนะครับแล้วก็บวกระบบไส้ก้อนต่างๆนี่เราเปลี่ยนให้ท่านเสร็จแล้วอ้าวไหนจะหาว่าไม่ได้ไหนจะหาว่าเปลี่ยนจริงหรือเปล่า
เปลี่ยนจริงไหม
ครับเดี๋ยวเราเปิดให้ท่านดูเลยนะครับ นะครับกองนะครับอันนี้เป็นกองใหม่ครับซูมหน่อยครับซูมหน่อยครับดูเนื้อขาวๆเขาน้องเขาหน่อยนะครับอันนี้เป็นกองใหม่
นะคะขาวขาวขาวจั๊วขาวจั๊ว ให้ลงล็อกนะจ๊ะ
ล็อกก็ได้ครับแต่ถ้าหมอลำนี้ไม่ได้นะครับผม
มุกอะไรก่อนนะ โอเคระหว่างที่พี่โจ้เก็บกองอากาศนี่เรามาดูทางด้านหลังคุณผู้ชมค่ะ YY07 มาพร้อมกับกล้องมองหลังแล้วนะคะรุ่นใหม่ไฟกระพริบนะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะโลโก้สติกเกอร์ต่างๆก็เป็น
ครับผม ใช่แล้ว
3M อย่างดีอันนี้เป็นสติกเกอร์เดิมนะที่ติดกับตัวรถไม่อันเนี้ย
สติกเกอร์เดิม ใช่ครับสติกเกอร์เดิมครับแต่ตัวนี้สติกเกอร์ใหม่นะครับสติกเกอร์บางนาแทรคเตอร์อันนี้เป็นของใหม่นะครับแล้วก็แผงข้าง
ตัวเบลเกอร์ ใช่ ค่ะ ด้านนี้ก็เจาะให้เช่นกันนะคะ
เจาะให้เช่นกันนะครับสวยๆเปิดแผงหน่อยค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชมปั๊มมาสวยมากจริงๆ
อย่างว่าครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่
นะคะไม่ได้โม้นะคะ
อันนี้คือเรื่องจริงครับ
มาจากญี่ปุ่น
นะครับอันนี้คือระบบต่างๆนะครับนี่สวยนะครับนี่ไม่มีรอยถอดนะครับทุกอย่างจะเป็นของเดิมหมดเลยนะครับกิ๊บสวยๆนะครับกับเจ้า
แท้ๆ 100%
SK 135 YY0 ครับผมอ้าวปั๊ม control จ้ะหนู
777นะคะ คุณผู้ชมปั๊มไฮดรอลิกว่าสวยแล้วคุณผู้ชมมาดูปั๊ม control เนี่ย ขอนำเสนอคำว่า กริป นะคะ กริป กริปอีหลีนะคะนี่มีตัวปรับ control ด้วยนะคะเห็นไหมรอย
ครับ
mark ต่างๆตามปั๊มก็ยังอยู่นะคะ
ครับผม
แล้วก็เราก็ทำการตรวจเช็ครั่วซึมให้ทุกจุดเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนี่มีตัวปรับ
มีให้ครับมีให้
control นะคะ
มีตัวบัตร control ให้นะครับ โอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบเท่ากับ0 05 06 05 06เขาจะมี ชุดกรองอยู่นี้นะครับ แต่ 07 ชุดกรองเขาจะย้ายไปอยู่ตรงฝั่งทางด้านปั๊มไฮดรอลิกนะครับสำหรับกรองโซล่าแต่ชุด control สวยๆครับ option คล้ายๆกันสวยๆนะครับ แล้วก็ ซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกเราทำการตรวจเช็คให้นะครับ มีกระบอกไหนที่รั่วชำรุดเสียหายเราก็จะทำการเปลี่ยนให้ท่านนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับชุดซีมนะครับ แผ่นชิมพวกต่างๆ ที่จุดไหนหลวมก็แก๊กก็แก๊กอันไหนที่ว่าดูแล้วมันไม่นิ่มหูไม่น้ำตา เราทำการเสริมให้ท่านใหม่หมดนะครับ
ค่ะ เช่น
มุงกีเป็นยังไง
ปุ้งกี้ก็ทำการเปลี่ยนฟันให้ใหม่นะคะเสริมข้างเสริมหลังใช่หน้าอาร์มก็เสริมให้
ครับหน้าอาร์มเสริมให้นะคะมองหน้าอาร์มเสริมให้ ครับ
เหมือนเดิมค่ะบูชสลักจุดต่างๆจุดไหนที่มันหลวมนะคะช่างเราก็ทำการกลึงค่ะให้มันฟิตนะคะพร้อมใช้งานนะคะเสริมแผ่นชิมอาจจะระบีให้ทุกจุด
ครับ ครับผม ถูกต้องครับ
นะคะ
แล้วก็นี่ซี่พิเศษครับพิเศษฟันเราเป็นยังไงจ้าฟันเราเป็นยังไง
อันนี้เป็นแบบอะไร
เอาอันนี้ฟันของเราเป็นแบบร้อยข้องกันเลยทีเดียวเชียวครับเพราะมาที่แรกของน้องเขาร้อยบนนะครับแต่นี่คุณลูกค้านะครับ บอกว่าต้องการแบบร้อยข้างอันนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับคุณลูกค้าสั่งอะไรครับทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ฟรีค่าแรงให้นะครับ 5ฟันเราก็เทียบเท่า5ชุดครับผม
นะคะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้มีตะขอหลังสำหรับยกของให้ด้วยนะครับนี่ เห็นจาระบีปิ้นๆอย่างนี้คือเราทำการอัดให้ใหม่ทำรูให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
นิ่มๆเงียบๆจาระบีครับ
ไม่ได้เปื้อนอะไรนะเปื้อนจระบี นะคะอุปกรณ์เสริมก็คือนี่ค่ะติดไฟส่องสว่างที่หัวเก๋งให้2ดวงนะคะติดตะแกรงกันกระจกแล้วก็อย่างที่พี่โจบอกบันไดข้างเก๋งไม่ได้ติด
ครับ ครับ ถูกต้องครับผม
เนาะ เดี๋ยวให้พี่โจพาดูภายในเจ้า07หน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ครับระบบภายในนะครับก็จะออกมาสวยงามแบบนี้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ ครับอุปกรณ์ภายใน นี่ ก็อย่างที่บอกไปครับผืนนี่เราก็ล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะเพราะว่าของเดิมน้องเขาไม่ขาดนะครับคุณลูกค้าก็บอกว่าให้ใส่แบบเดิมไปนะครับแล้วก็ ระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับระบบทุกระบบ นี่ นะครับเราเปิดสวิตช์ขึ้นมานี่ โกเบโก้นะครับสตาร์ทเครื่องครับ นี่ ครับระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับนี่สวยๆนี่ สวยๆภายในนะครับแล้วก็ด้านหลัง นะครับเก็บทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ นี่ ครับระบบแอร์ระบบสวิตช์ไฟนะครับวิทยุตัวนี้เป็นวิทยุเดิมนะครับตัวนี้วิทยุเดิมวิทยุรุ่น07นี้มี FM นะครับมี FM แต่เสาอากาศไม่ได้ขึ้นนะครับต้องไปยกเสาอากาศขึ้นก่อน นะครับแล้วก็หน้าจอครับหน้าจอในการปรับต่างๆนะครับ นี่ครับแล้วก็โหมดครับ แล้วก็ อันนี้เป็นระบบขุดครับ มีระบบให้นะครับ นี่ มีระบบให้ นะครับแล้วก็ นี่ครับเป็นเมนูเป็นภาษาไทยให้ท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้าวเปลี่ยนก่อน นะครับก็จะเป็นระบบโหมดขุดนะครับเต่ากระต่ายเช่นเคยครับนี่ เต่ากระต่าย นะครับตัวนี้ ก็จะเป็น เกโซล่านะครับอันนี้เห็นไหมครับจะขึ้นคำว่า eco นะครับหรือว่าโหมดประหยัดน้ำมันนะฮะนี่นะครับตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูนะครับระบบอัตโนมัติเป็นแบบไหนอันนี้ถ้าเราเร่งเครื่องสุด นี่ครับนี่อันนี้ผมเร่งเครื่องสุดนะครับเร่งเครื่องสุดนะครับเดี๋ยวผมจะ test ลองระบบโอนี่ครับผมจะยกขึ้นมา เห็นไหมครับนี่ถ้ามีแรงหรือว่ามี pressure ขึ้นมาครับโลนี้มันก็จะปรับแต่งอัตโนมัตินี่เดี๋ยวผม arm เข้านะครับนี่ ถ้ามีเสียงการโหลดครับมันก็จะหายไป เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ก็คือเป็นการที่ว่าออกโหมดกำลังครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับพอเราหยุดมันก็จะกลายเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นใหม่ๆครับออปชั่นทุกอย่างจะหนักจะเต็มนะครับนี่ นะครับต่อไป นะครับเดี๋ยวจะพามาดู อุปกรณ์นี่ ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผม เปิด ตัว นี่ครับที่บอกว่าเสาอากาศไม่ขึ้นนี่เสาอากาศน้องเขาอยู่นี่ อ้าวนี่ครับ เสาอากาศเดี๋ยวผมจะเสาอากาศขึ้น นี่ครับเสาอากาศ เสาอากาศขึ้น ครับ เสาอากาศขึ้นนะครับมันก็จะ มีเสียง
นะ
นี่นะครับ
6 มาเซย่า
เสียงดังไพเราะเพราะพริ้งครับ นะครับ คันนี้นะครับก็จะเดินทางไปยังบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองระบบภายในกันนะครับ ครับเรามาลองระบบต่างๆภายในเก๋งกันนะครับตัวนี้ก็จะมี นะครับระบบออโต้นะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบออโต้ก่อนครับอาร์มครับ นี่ เสียงดังฟังชัดครับ เมื่อกี้ครับ สวิงครับ ยกครับ ลุยกันเลย ครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปครับตัวนี้เป็น SK 135 YY07 ครับ นี่นิ่มๆครับโอ้ นิ่มมาก นี่ ครับตอนนี้ก็จะจัดส่งในวันที่25เหมือนกันครับ สำหรับเจ้า SK 135 YY07 คันนี้จะเดินทางไปยังเชียงใหม่นะครับนี่ ดูครับพวกระบบต่างๆนิ่มๆครับไม่ได้ยินเสียงเลยครับ เห็นไหมครับไม่ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งนะครับ เพราะว่าพวกชุดบุ้งกีต่างๆนะครับเราทำการ เก็บหลวมให้ท่านครับเปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักนะครับแล้วก็ชุดแขนตรงเตงนะครับหรือว่าชุดตะเขียบนะครับเราก็ทำการคว้านให้ท่านใหม่นะครับ นี่ออกมาฟิตๆครับสเปค65 มิลหมด เลยนะครับนี่ นะครับเรามาลองสวิงกันดู โอ้สวิงนี่เสียงนิ่มมาก นี่ครับสวิงเสียงนิ่มอันนี้อยู่ในเก่งนะครับได้ยินแต่เสียงลม เดี๋ยวผมเบาเสียงลมก่อน นี่ นะครับเงียบๆ เป็นไงครับกิ๊บกิ๊บ ตัวนี้อย่างที่บอกไปครับ น้องเขามาพร้อมกับระบบผานดันครับ นี่เหมาะสำหรับทำโคกหนองนามากครับ ไม่กระดกนะครับบางท่านบอกว่าเอ๊ะรถที่มีผานดันมาเนี่ยเวลาทำงานต้องวางผานดันไหมครับถึงจะไม่กระดกไม่กระดกนะครับนี่ ครับ เพราะว่าระบบจุดถ่วงของเขาเนี่ยได้ดีมากครับ สำหรับการถ่วงเวทหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลองเต่ากระต่ายกันดูนะครับ นี่ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ สวัสดีค่ะแม่เลี้ยงค่ะไลฟ์สดอยู่จ้า แป๊บหนึ่งจ้า ว่า โอนเลยค่ะตามยอดเลยค่ะ น่าจะรวมตามที่เขาแจ้งไปนะครับ อ๋อครับผมได้ครับเดี๋ยว ตามที่เขาแจ้งไปเลยครับเจ๊ผมไม่แน่ใจว่าเขาแจ้งไปเท่าไหร่ ได้ครับ อ้าวครับมาต่อครับคุณลูกค้าจะโอนเงิน ค่าแมคโครมานะครับ เอา ครับรวดเร็วทันใจครับ เอา เสร็จสับเรียบร้อยครับกับเจ้า SK 135 YY07 ครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะครับคันนี้ก็ของคุณพี่ดิวนะครับก็ ขอขอบพระคุณมากๆครับพี่ดิวนี่ก็เป็นเพื่อนทาง Facebook ของเรามานานแสนนานมากๆครับก็ทีมงานสายเหนือนะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้
เรียบร้อยเนาะนะคะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ ฝากไว้อีกนิดนึง
ครับ
คิดถึงรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นนะคะ ก็ขอให้คิดถึงบางนาแทรคเตอร์นะคะยินดีให้บริการทุกๆท่านนะคะ
ครับผม ครับผม
บริการการตรวจเช็คระบบใหม่ทั้งคัน
ครับ
นะคะทำสีให้ใหม่ส่งถึงที่และที่สำคัญนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรามีบริการตรวจเช็คก็คือรับรถข้างนอกเข้ามาซ่อมด้วยท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
ถูกต้องครับผม ใช่ครับก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์ก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์น้องเอิร์ธว่าเป็นเบอร์ของบ่าวโจ้ก็ได้ครับแล้วแต่ท่าน
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับต้องการจะทำอะไรมั่งนะครับ ก็แจ้งกันเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับสินค้าของเรานะครับจะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสินค้าที่ล็อตมาใหม่นะครับมีราคาตั้งแต่ 900,000 กว่าถึงล้านต้นๆล้าน1ล้าน2ล้าน3ล้าน4นะครับเป็นรุ่นใหม่ๆสภาพสวยๆถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหารถในราคาประมาณนี้ก็กิ่งค้างสอบถามหาเราได้นะครับเรามีทั้งซูมิโตโมเคเตอร์วิลล่านะครับแล้วก็มีโคเบฮิตาชิคูโบต้านะครับแล้วก็โคมาสุนะครับมีให้ท่านเลือกมากมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ โกเบ โค มัสุก็มี นะคะ ในราคาย่อมเยาใช่แล้วนะคะ
เลยทีเดียว ครับ สำหรับวันนี้
ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ